อรุณสวัสดิ์นักเรียนทุกคน ทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหม โอ้ เขาฉลาดจังเลย แถมยังหล่อสุดๆอีกด้วย ไม่ว่าหนุ่มๆพวกนั้นจะพยายามมากแค่ไหน หัวใจของแคโรลก็มีแค่ผู้ชายคนเดียว นั่นก็คืออาจารย์สุดที่รักของเธอ คนที่มีความรัก เขาก็มักจะอยากอยู่ใกล้กับคนที่เขาหลงรักแหละเนาะ ออสเตรเลียมันไม่ได้เป็นแค่ประเทศนะ มันยังเป็นทวีปอีกด้วย ใช่แล้วล่ะ พวกนายเข้าใจไหม แต่แคโรลกำลังตกหลุมรักอาจารย์ของเธอ ดังนั้นเธอจึงสนใจอาจารย์ของเธอมากกว่าบทเรียนในวันนี้ ปกติเธอไม่ได้นั่งตรงนั้นนี่ โอ้ ช่างมันเถอะ เรามาต่อกันดีกว่า เมืองหลวงของออสเตรเลียคือแคนเบอร์รา ไม่ใช่ซิดนีย์อย่างที่ทุกคนคิด แคโรล แล้วทำไมอยู่ๆผมมานั่งนี่นะ เธอทำอย่างนั้นได้ไงอะแหมดูเหมือนว่าแคโรลจะคิดว่ายิ่งอยู่ใกล้แค่ไหนก็ยิ่งดี แม้กระทั่งจะเป็นในห้องเรียนก็ตาม ฉันกำลังตั้งใจฟังคุณอยู่เลยค่ะที่รัก ฉันหมายถึงคุณนะคะ คุณฮันเตอร์ โอ้ นี่มันไม่ใกล้ไปหรอ ทางนี้เคลียร์ จัสมินตามฉันมาเร็ว ความรักมักจะทำให้พวกเราทำอะไรบ้าๆ ดังนั้นแคโรลจึงตัดสินใจจะทำเรื่องเซอร์ไพรส์คุณฮันเตอร์สักหน่อย เยี่ยมเลย เปิดได้แล้ว จัสมินจับมันไว้แน่นๆนะ ฉันกำลังจะเข้าไปแล้ว ใช่แล้ว เดี๋ยวฉันต้องคลานเข้าไป ดูเหมือนว่าเธอจะผอมลงนะ ใช่ไหม ฉันกำลังทำภารกิจลับเพื่อช่วยให้แคโรลเข้าไปในห้องทำงานของคุณฮันเตอร์อยู่ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันกลับมาก็แล้วกัน ไหนพูดมาสิ เธอซื้อกระเป๋าใบใหม่แล้วหรอ ใช่แล้ว ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่นาที ฉันหวังว่าคุณฮันเตอร์จะชอบของขวัญนี้นะ ฮะ สายเคเบิลนี่มาจากไหนนะ คนต้องเดินผ่านนั้นเนี่ย แคโรลเหรอ เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ คุณฮันเตอร์ นี่ของคุณค่ะ ฉันต้องไปแล้ว แล้วเธอเข้ามาข้างในนี้ได้ไงอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แหม ดูเหมือนว่าภารกิจจะล้มเหลวนะ แต่ดูเหมือนว่าคุณฮันเตอร์ก็ซาบซึ้งกับน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากนักเรียนของเขาเหมือนกัน โอ้ สาวๆพวกนี้นี่ คุณครูคนใหม่ คุณฮันเตอร์ เป็นที่ popular ในหมู่สาวๆ และดูเหมือนว่าตอนนี้แคโรลจะมีคู่แข่งแล้วล่ะ คุณฮันเตอร์คะ นี่ของคุณค่ะ ฉันรู้ว่าคุณชอบกินช็อกโกแลตแบบนี้ ขอบคุณนะอแมนดา โอ้คุณน่ารักจังเลย สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ คุณฮันเตอร์ เออจ้ะ สวัสดีอแมนดา เธอต้องการอะไรหรือเปล่า ใช่ค่ะ นี่ไงคะ ว้าว นั่นมันตั๋วหนังเหรอ ดูเหมือนว่าอแมนดาจะจริงจังสุดๆเลยล่ะ แต่ไม่ว่าจะยังไง คุณฮันเตอร์ก็ไม่ได้สนใจสาวมัธยมสักเท่าไหร่ คุณฮันเตอร์คะ oops นี่เธอยังอยู่อีกเหรอเนี่ย เธอพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ นั่นมันตั๋วหนังเหรอ ใช่ค่ะสำหรับสองที่เลยนะคะ ถ้าคุณเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไร โอ้ ฉันเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร เรียบร้อย ขอบคุณสำหรับตั๋วนะ เธอไปได้แล้วแหละ ฉันไม่ได้อยากได้เกรด ฉันอยากได้คุณค่ะคุณฮันเตอร์ ที่ปาร์ตี้ของโรงเรียนมันเป็นเรื่องง่ายที่จะตกหลุมรักใครบางคน หรือบางทีคุณอาจจะชนะใจคนที่คุณชอบในงานนี้ก็ได้หวัดดีจูเลีย ปาร์ตี้นี้เจ๋งอยู่นะใช่ไหมใช่แล้ว ฟังนะ เธอรู้ไหมว่าฉันเจออะไรในห้องแต่งตัวชมรมละครเวทีของโรงเรียนน่ะ กุญแจมือนี้ไงล่ะ ว้าว จูเลีย ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เธอช่วยไปปิดไฟให้หน่อยนะ เดี๋ยวฉันจะไปจับคุณฮันเตอร์เอง ฉันเข้าใจแล้วล่ะ สวัสดีครับ คุณอยากดื่มอะไรหน่อยไหมครับ ตามสบายเลยนะครับ เฮ้ยพวก อย่ามาแตะสิ นี่ไม่ใช่ของนายนะ ไปกันดีกว่าที่รัก นี่มันอะไรเนี่ย ฉันจับเด็กเนิร์ดแอนดริวมาเหรอ ไม่ ช่วยด้วย ปล่อยฉันไปนะ แคโรลใจเย็นก่อน มาฉันเอาออกให้ บางทีในความมืดมันก็ง่ายที่จะจำผิดอ่ะ และนายสุดหล่อ นายมากับฉันดีกว่า แหม อย่างน้อยก็มีคนโชคดีอยู่นะ เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วคุณฮันเตอร์ <laughs> ตั้งแต่ที่วิธีธรรมดามันไม่ work เนี่ย สาวที่ตกหลุมรักเขาอย่างอแมนดา ก็ตัดสินใจจะใช้ไสยศาสตร์แล้วล่ะ ขอให้ยาเสน่ห์ของฉันได้ผล คุณฮันเตอร์จะต้องรู้ ว่าฉันนี่แหละ perfect ที่สุดสำหรับเขาแล้ว และเขาต้องรับฉันเป็นภรรยา ตอนนี้คุณก็หนีจากฉันไม่พ้นแล้วจ้าคุณครู <laughs> ผมชอบดื่มชาเขียวจัง อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณฮันเตอร์ สวัสดีอแมนดา เธอมีอะไรจะคุยกับครูเหรอ ใช่ค่ะ หนูว่าตารางสอนของครูมันผิดนะคะ ไหนขอครูดูหน่อยสิ ทุกอย่างก็ถูกต้องนะ เร็วเข้า อีกแค่ไม่กี่หยด เพื่อความชัวร์ว่ามันจะ work ครูตรวจดูแล้ว ทุกอย่างก็ถูกแล้วนะ เธอลองไปดูเองก็ได้ เยี่ยมเลย ชาเขียวมันเปรี้ยวอ่ะ พรุ่งนี้อย่ามาเรียนสายนะ อุ๊บ ฉันไม่คิดว่ายาเสน่ห์จะได้ผลเร็วขนาดนี้นะเนี่ย เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ตอนที่เขาตื่น เขาต้องตกหลุมรักฉันแน่นอน เราต้องเป็นคู่ที่สวยงามแน่ๆ โอ้เขาตื่นแล้ว โอ้ นั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะ อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าอแมนดาจะทำผิดสูตรนะ ช่วงที่มีความรักมักจะเป็นเวลาที่ฝันดี สำหรับใครที่ทำโจทย์พวกนั้นเสร็จแล้วสามารถดูพวกนี้ต่อได้เลยนะ ใครมันจะไปสนใจเรื่องวิชาเลขกันล่ะ ถ้าใจของคุณมันตกหลุมรักอาจารย์หน้าห้องไปหมดแล้วนะแค่เราไม่ได้สนใจเรียนแล้วล่ะตอนเนี้ย ฉันอยากรู้จังว่าคุณฮันเตอร์จะเป็นยังไงนะ ถ้าเขาถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก ว้าว ดูเหมือนว่าจินตนาการของแคโรลจะไปไกลแล้วล่ะ ข้างในนี้มันร้อนจังเลยอะ เธอคิดเหมือนครูไหมแคโรล ใช่ นี่มันต้อง work แน่ๆ แค่ทำให้มันร้อนขึ้นเล็กน้อย เรียบร้อย ตอนนี้ก็แค่ต้องรอแป๊บหนึ่ง โอ้ ในนี้มันร้อนจังเลย งั้นเรามาคุยกันเรื่องความสำคัญของคณิตศาสตร์กันเถอะ โถเอ้ย ทำไมครูเขายังไม่ถอดแจ็คเก็ตเขาอีกนะ นั่นเขาถอดไม่ออกเหรอ ทำไมที่นี่มันร้อนจังเลยอ่ะ บางทีแอร์อาจจะเสียนะเนี่ย ดูจักแร้ฉันสิ ผมหายใจไม่ออกแล้วอ่ะ โอ้ นั่นมันกลิ่นอะไรอ่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยล่ะ ฉันต้องยกเลิกแผนการนี้แล้ว เดี๋ยวนี้เลย โอ้ ผมจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย เฮ้ยทิววันนี้แอร์มันเป็นอะไรนะ แล้วรีโมทแอร์ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ หมดคาบแล้วเหรอ หมดสักที ทุกคนไปได้แล้ว ไว้เจอกันนะทุกคน คุณฮันเตอร์คะ รอก่อนค่ะ งั้นคาบต่อไปผมต้องไปสอนห้อง15โอ้ ขอโทษค่ะคุณฮันเตอร์ ฉันนี่มันซุ่มซ่ามจริงๆเลย ไม่เป็นไรหรอกอแมนด้า คราวหน้าก็ระวังหน่อยแล้วกัน ความรักทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และมันมักจะทำให้คุณฝันกลางวันบ่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าอแมนดาจะผสมความฝันกับความจริงเข้าด้วยกันแล้วล่ะ สวัสดีครับอแมนดา นี่ของคุณครับ อะไรอ่ะ แล้วนายเป็นใครกัน ผมชื่อแดนครับ เราเรียนเลขด้วยกันไง โทษทีนะแดน วันนี้ฉันรู้สึกเบลอๆอ่ะ วันนี้แคโรลทำตัวแปลกๆ ดูเหมือนว่าเธอจะคิดแผนใหม่ออกแล้วล่ะ แคโรล เกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเพิ่งจะมาสาย ตอนนี้เธอทำที่นี่รกไปหมดแล้วนะ ก็ได้ เธอถูกลงโทษแน่ เธอถูกกักบริเวณ เห็นได้ชัดว่าแคโรลคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นไปตามแผนของเธอ ตอนนี้เธอก็ได้อยู่กัน2 ต่อ 2กับอาจารย์สุดที่รักของเธอแล้ว โอ้ แคโรล ครูคิดมาตลอดว่าเธอเป็นนักเรียนที่ขยันนะ ครูหวังว่านี่จะเป็นบทเรียนให้เธอนะ โชคดีแล้วกัน โอ้ไม่นะ การลงโทษทางวินัยถูกควบคุมโดยอาจารย์สุดเข้มงวด คุณโรเจอร์ แหม ดูเหมือนว่าความพยายามที่จะจับคุณครูฮันเตอร์ของแคโรลล้มเหลวอีกแล้วอะสวัสดีตอนกลางคืนนะแคโรล ครูจับตาดูเธออยู่นะว่าเธอทำอะไรอะทุกอย่างจะต้อง perfect เธอเข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ คุณโรเจอร์ โอ้ นี่มันน่าสนใจจังเลย ใช่ มันน่าสนใจสุดๆเลย แต่ฉันก็ง่วงนอนสุดๆเหมือนกันน่ะ ดูเหมือนว่าอแมนด้ากำลังฝันอยู่นะ อแมนด้า ผมอยากบอกคุณมานานแล้ว ผมรักคุณนะ ตอนนี้ก็รู้แล้ว ใช่ อแมนด้า เธอชอบฝันแบบนี้มากกว่านั่งอ่านหนังสือแบบเบื่อๆ โอ้ ฉันมีความสุขจังเลย ฉันมีสามีสุดที่รัก แล้วก็ลูกของเราด้วย แล้วก็ลูกอีกคน แล้วก็อีกหนึ่งคนเหรอ โอ้ไม่นะ นี่มันเยอะไปแล้ว แล้วเงินเดือนของเขาจะพอเลี้ยงพวกเราเหรอ โอ้ โชคดีนะเนี่ย ที่มันเป็นแค่ความฝันน่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน